วันนี้นะครับมาเจอป้าแดงเลย วันนี้มาเจอตัวป้าแดงป้าแดงกำลังปรุงอาหารให้เราอยู่ป้าแดงสวัสดีครับป้าแดง ป้าแดงร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
53 ปีค่ะเริ่มต้นเลยกับแฟนเป็นรุ่นที่สองคือลูก
อ๋อนี่ลูกสาวเหรอครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
รุ่นที่สอง
คือผมอ่ะตามมาเพราะว่าได้ข่าวว่าวัตถุดิบที่เนี่ยเด็ดมากหัวปลากินแล้วแบบไม่มีคาวเลยต้มยำปรุงรสชาติเด็ดมากวันนี้เลยอยากมาพิสูจน์ฝีมืออร่อยมากใช่ไหมป้าป้าก็ยืนยันแล้วนะอร่อยมากถ้าไม่อร่อยผมไม่จ่ายตังค์นะป้านะ <laughs> หยอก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 ถ้าจะมาจริงก็คือมาจากฝั่งพระนครนะข้ามสะพานซังฮี้ลงมาถึงหน้าผมว่าน่าจะประมาณ500 เมตรร้านก็จะอยู่ซ้ายมือ ถ้าใครมาทานมื้อกลางคืนเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยก็คือหลัง1 ทุ่มก็สามารถที่จะจอดรถข้างทางได้เลยแต่ถ้าใครมาช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะหาที่จอดรถยากหน่อยผมเห็นฝั่งตรงข้ามนะจะมีปั๊มบางจากอยู่อาจจะไปจอดตรงปั๊มบางจากตรงนู้นได้